Toyota Revo นะครับ ปัญหาคือน้ำหายนะครับ หาทุกชิ้นส่วนแล้วก็ไม่มีครับ เป็นปั๊มน้ำหม้อน้ำก็ไม่รั่วครับ นี่ครับ ตัวที่รั่วคือตัวนี้ครับนี่ oil cooler ครับ oil cooler ระบายความเย็นของ GTR นะครับตัวนี้ ได้ทำการถอดน็อตออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะยกออกมา ครับยกมาแล้วครับ นี่มาดูครับ มีน้ำอยู่ในรังผึ้งนะครับ มีน้ำคราบน้ำอยู่นะครับ อันนี้ถ้าเครื่องยนต์ร้อนยิ่งดันออกนะครับ แล้วก็ตอนเช้าก็น้ำจะออกเยอะเครื่องยนต์จะไม่ค่อยติดนะครับ แบบนี้นะครับ เจอปัญหาแล้วครับตัวนี้ครับ ตัวเจ้า oil cooler ครับตัวนี้ oil cooler นี่ครับตัวใหม่นี้ครับ ตัวใหม่ครับ ตัวใหม่ ระยะการใช้งานก็200,000 เกือบ 300,000นะครับ น้ำก็กัดก่อนแล้วก็รั่วได้นะครับ โอเคครับผม